สวัสดีค่ะพบกับช่องคุณแม่ใสๆนะคะ แล้วก็วันนี้แอมก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดู นี่ค่ะกระเป๋าใบนี้ที่แอมพกนะคะ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ เป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะเริ่มดำแล้วเรื่อยๆนะคะทุกคนใช้งานจริงใช้งานประจำนะคะ ก็คือแอมบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่านะ ผมเข้าปาก แอมอะได้อัดคลิปไปเที่ยวทะเลมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็เปิดกระเป๋าไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเหตุอันใดทำไมถึงได้มาถ่ายคลิปอยู่ที่ห้องตัวเองนะคะ เพราะว่าไฟล์มันเต็มนะคะ คลิปวิดีโอที่ถ่ายไปแล้วนะคะ ก็ได้หายไปกับทะเลเลยนะคะ แต่ว่าก็ถ้าแอมหาค้นรูปค้น story เนี่ยแอมก็จะเอามาแปะฝากทุกคน ให้ดูแล้วกันว่าไปเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เรามาเริ่มต้นใหม่กับการอัดคลิปใหม่เปิดกระเป๋าใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆแอมก็เคยเปิดไปแล้วนะในคลิปหนึ่งวันทำอะไรตอนที่แอมไม่ได้เลี้ยงลูกอะตอนที่แอมทำงานนะคะ แต่อันนี้คือคลิปเปิดกระเป๋าตอนไปเที่ยวนะคะ นี่ ที่ชอบพกกระเป๋าใบนี้นะคะ คือมันใหญ่แล้วมันก็สามารถจุของได้เยอะนะคะ อย่างแรกนะคะแอมก็จะเปิดตรงกระเป๋าใหญ่นะคะ เดี๋ยวกระเป๋าหน้าเนี่ยเราก็มาเปิดอีกทีนึง กระเป๋าใหญ่มีอะไรบ้าง นี่นะคะเป็นกระเป๋าสตาร์ที่แอมพกนะคะ คือขนาดมันกำลังดีนะ มันไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป นี่ค่ะ กระเป๋าเงินที่ไม่มีเงินนะคะ ทุกคนมีแค่นี้ละค่ะน้องจะเอาบัตรประชาชนมาโชว์ อันนี้คือถ่ายตอนที่อายุเพิ่งที่จะเริ่มใช้นางสาวอ่ะ ก็ ก็ไปถ่ายเลยนะคะตอนนั้นผมยาว โอเค แล้วก็ในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มี
บัตรสมาชิกนิดหน่อยนะคะ
อ่าอย่างแรกไปแล้วนะ ต่อมานะคะก็คือกิ๊บหนีบผมนั่นเอง เวลาแอมอยากมัดรวบ เวลาจะอาบน้ำหรือเวลาร้อนๆก็มัดรวบแล้วก็ติดหนีบไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่อยากมัดหางม้าแบบธรรมดาเนาะก็มัดรวบแล้วก็หนีบเอานะคะ อันนี้คือแอมแอมแนะนำเลยได้ไหม <laughs> อ่าไหนๆคือถ้าคนไหนอยากหาพิกัดร้านกิ๊บเดี๋ยวแอมจะแนะนำละกันนี่
กิฟอันนี้หนึ่งกิฟอันนี้สอง
แล้วก็กิฟตัวนี้ไปเอามาจากโต๊ะเครื่องแป้ง เออเอามาแนะนำทุกคนเลยก็แล้วกันนะคะว่ากิฟตัวนี้ราคาถูกมาก ถ้าคนไหนสนใจก็เดี๋ยวแอมแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ เป็นร้านกิฟหนีบผมนะคะและนี่มาบอกพิกัดด้วยนะเนี่ยไม่ใช่เปิดกระเป๋าธรรมดา ต่อมานะคะทะเนนี่ก็คือยาเสริมที่แอมใช้กินอยู่ทุกวันนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้กินเลย ขออนุญาตกิน
ชิ้นต่อมาแทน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 
คือกระจกนั่นเองก็ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องมีกระจกพกแล้ว แต่ซึ่งกระจกนี้มันตำนานมากเพราะว่าแอมใช้ตั้งแต่แอมเรียน แอมท้องแอมคลอดแอมมีลูกลูกสองขวบแล้วยังใช้อยู่เลยนะคะ น่าจะอยู่กับแอมมาประมาณสามปีกว่าแล้วนะกระจกอันนี้ ต่อมาที่หยิบได้นั่นก็คือ ได้ได้หวีอันนี้แอมซื้อมาจากวัตสันนะหวีอันนี้ก็คือพกติดไว้นะจ๊ะก็มันจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะก็คืออีกอันนึงรู้สึกว่าจะให้พี่สาวไปแล้วนะต่อมานะคะก็คือเชล น้ำหอมค่ะอันนี้แอมพกทำไมทั้งสองขวดนะคะเพราะว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกันและแอมก็จะชอบใช้สลับกันนะคะก็ตัวที่ใช้บ่อยนั่นก็คือตัวนี้ค่ะของ Q Press อันนี้คือน้ำหอมโคโรนสเปรย์สำหรับผิวกายนะคะกลิ่นดูเป็นคนตัวหอมเนื้อหอมอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนน้ำหอมเกินไปนะคะก็คืออันนี้ก็พกไว้นะคะเพราะว่ากลิ่นมันดูแบบธรรมชาติมากแบบอุ๊ยตัวหอมไปทำอะไรมาใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตัวนี้เลยแล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เทียบกับ counter brand ได้เลยนะคะแอมพกสองอันนี้ทำไมถึงพกมี trick trick หนึ่งที่ไม่เคยบอกใครเลย trick นี้นั่นก็คือเวลาแอมไปเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะเนี่ยเวลาเราถ่ายหนังอะไรเงี้ยเราก็กลัวกลิ่นคนต่อไปเข้ามาแล้วเขาจะเหม็นอะไรเงี้ยแอมก็เลยจะชอบพกแล้วก็ฉีดตัวเองนะฉีดตัวเองในห้องน้ำนะคะหรือไม่ก็เวลาเราเข้าห้องน้ำต่อจากคนอื่นแล้วเราเหม็นเนี่ยแอมก็จะใช้น้ำหอมฉีดเหมือนกันนะคะก็แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งบางครั้งเราก็ลืมนะคะแต่ว่าก็มีพกไว้มันก็ดีนะคะ
ต่อตัวเราตัวเขาโอเคไหมทุกคน
โอเคค่ะต่อมานั่นก็คือแทนแทนแทนแมสปิดปากนะคะนี้ มาค่ะต่อมาสิ่งสำคัญนะคะก็คือสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จแบตนะคะแอมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยืมของใครนะก็จะใช้ของตัวเองแล้วก็จะเอามาแบบครบเซตอย่างนี้เลยทั้งหัวทั้งสายนะคะแล้วก็มี power bank ติดตัวมาด้วยนะคะติดไว้ในกระเป๋าตลอดห้ามขาดห้ามหายเวลาจะไปเที่ยวนี่สำคัญมากๆนะคะต่อมาค่ะนั่นก็คือเจลล้างมือนั่นเองอันนี้เวลาแอมออกไปข้างนอกก็ต้องใช้เป็นที่สำคัญสำหรับทุกคนในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือทิชชู่เปียกซึ่งตอนที่แอมไปเที่ยวทะเลเนี่ยแอมก็ได้ใช้ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะคะต่อมาค่ะนั่นก็คือยาดมนะคะคือแอมชอบใช้ดมนะคะเวลาแบบ เหม็นกลิ่นอะไรต่างๆนี้นะคะก็ยาดมก็ช่วยได้นะคะไม่ใช่แค่น้ำหอมอย่างเดียวเวลาดมทีก็คือโล่งสบายนะคะนี่ค่ะยี่ห้อนี้และก็ต่อมาค่ะทุกคนสิ่งที่เวลาแอมขาดไม่ได้เลยเวลาเราไปเที่ยวข้างนอกเวลาเราต้องเดินทางเนี่ยคือหูฟังนั่นเองหูฟังอันนี้นะคะคือดีมากคือดีกว่าหูฟังอื่นใดนั่นก็คือน้องเป็นหูฟังบลูทูธนั่นเองนี่ค่ะเห็นไหมพอใส่แล้วเนี่ยสายที่มันเชื่อมให้เนี่ยมันก็ไปอยู่ข้างหลังซึ่งมันไม่เกะกะเราเวลาเราทำอะไรเลย นี่ค่ะถ้าเราอยากให้มันแน่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถดึงปรับสายได้คือหูฟังรุ่นนี้คือไม่มีสายระยงระยางเกะกะไม่รุ่งริ่งตุ้งติ้งเวลาเรานั่งรถหรือเดินทางเนี่ยแอมก็จะฟังตลอดแล้วเชื่อไหมว่าแอมนั่งรถจากที่บ้านจนไปถึงที่พักที่เที่ยวเนี่ยคือแบตน้องไม่มีหมดคือชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึงห้าชั่วโมงเลยนะคือแบบ ใช้งานได้นานมากๆ
แล้วก็เหมาะต่อการไป adventure เหมาะกับการออกไปเที่ยวทะเลมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นะคะสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย
เดี๋ยวจะ warp ให้ทุกคนดูนะคะ ตอนที่แอมเนี่ย unbox ให้ไปดู product ของเขานะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างคือเขาให้มาครบเลย มีทั้งสายชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็มีที่เปลี่ยนปลอกหูฟัง แล้วก็ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยคือสวยหรูมากๆเลยนะคะ สิ่งที่แอมชอบมากๆคือสีเขานะคะ สีสวยมากคือวิบวับวับวับแวมแวมเดี๋ยวจะขอรวบรัดให้ทุกคนฟังเข้าใจง่ายอีกหนึ่งรอบนะคะ หูฟังรุ่นนี้นะคะ เป็นหูฟังแบบบลูทูธนั่นเองค่ะ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะคะ ชื่อเต็มของเขานะคะ มีชื่อว่า CLiPtec รุ่น บี บี อี หนึ่งศูนย์สี่ Air ทู Sonic นั่นเอง คือมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆ พอเราใช้หูฟังแบบนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีปุ่มให้ตรงนี้สามารถรับสายได้ สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ก็คือเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะณจุดนี้ไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ นั่นก็คือยังไม่จบหูฟังนะ คือแอมก็ยังพก AirPods ด้วยนะคะ คือถ้าตัว CLiPtec แบตหมดหรือ AirPods แบตหมดเนี่ย แอมก็จะใช้สองตัวนี้เนี่ยสลับกันนะคะ แต่จะบอกเลยว่าตัว CLiPtec เนี่ยใช้อึดทนมากๆนะคะ เพราะว่าชาร์จเต็มหนึ่งครั้งใช้งานได้ถึงห้าชั่วโมงเลย
ตัวนี้คือดีมากๆเลยนะคะ
ต่อมาค่ะทุกคนก็คือกระดาษจ้า คือแอมมาจะพกกระดาษไว้ คือไม่ได้ตั้งใจจะพก ก็คือแอมจะชอบ list เขียนเขียนเขียนไว้ว่าเดือนนี้แอมจะใช้อะไรซื้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แอมก็จะเขียนไว้นะคะ ก็เลยต้องติดพกไว้ เราจะได้ดูว่าอ๋อเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะหมดแล้วในกระเป๋าใหญ่ก็จะมีกุญแจห้องจ้า มาค่ะกระเป๋าใหญ่เราได้เปิดไปแล้วเนาะ เราจะมาเปิดตรงกระเป๋าข้างหน้าบ้างว่าแอมพกอะไรตอนนี้นะคะทุกคนอาจจะเอ๊ะแอมไม่พกเครื่องสำอางเลยเหรอ นี่แหละค่ะ มันอยู่ในกระเป๋าหน้านี้นี่นะคะนั่นก็คือเครื่องสำอางที่แอมพกไว้นะคะ คือมันไม่มีอะไรมากเลย มีแต่แป้งแล้วก็ลิป ก็คือจะเอาแป้งนี้นะคะ ไว้เติมระหว่างวันนะคะ ตัวแรกนะคะคือลิปของพริพล่านะคะ เบอร์ ศูนย์สาม นั่นเอง ลิปตัวที่สองนะคะแอมก็ใช้เป็นลิปของ โฟร์ ยู ทู นะคะ อี ดับเบิลยู สามศูนย์ นะคะ ก็ใช้ทุกวันอันเนี้ย
แล้วก็มามองค่ะก็ยังติดกระเป๋าอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามามองเนี่ยไม่ว่าจะเปิดกระเป๋าหรือไม่ว่าจะทำคลิปแต่งหน้าก็ยังใช้แต่ลิปอันนี้เสมอๆนะคะ
แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นลิปของ คิวเพลส นะคะ
ศูนย์หก Prep Play ค่ะทุกคนคือจะบอกเลยว่าอันนี้คือสีสวยมากๆ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคลิปเปิดกระเป๋าที่แอมนั้นไปเที่ยวนั่นเองค่ะ และถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้แอมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย